รีวิว 5 เหตุผล Toshiba M50 ตัวนี้คือทีวี 4K ที่สายดูหนังห้ามพลาดครับ วันนี้ผมได้ทีวีรุ่นใหม่จากทาง Toshiba มารีวิวนะครับ นี่คือ M50 เป็นทีวี 4K Android นะครับ ระดับกลางตารางเกรด Mid End แถมจัดเต็มสเปคด้านภาพและเสียงมาช่วยเติมเต็มอรรถรสในการดูหนังได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย ไซส์ที่ผมได้มาเนี่ยคือใหญ่อยู่ที่ 65 นิ้วเลยนะ ดูหนังเต็มตาครับ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลแรกกันเลยนะว่าทำไมมันถึงเหมาะกับสายดูหนัง อย่างแรกเลยนะครับคือสเปคด้านภาพถึงครับ ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าการที่ทีวีเนี่ยจะสามารถแสดงภาพ HDR ออกมาได้อย่างสดสวย หรือว่าเจิดจรัสเนี่ยสเปคจอเนี่ยต้องถึงนะครับทั้งระดับความสว่างแล้วก็ขอบเขตสีต่างๆ เราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าพวกทีวี 4K รุ่นเริ่มต้นเนี่ยภาพ HDR เนี่ยมันจะเพลาๆหน่อย เพราะระดับความสว่างเนี่ยมันไม่ถึงนั่นเอง ส่วน Toshiba M550 ตัวนี้นะครับความละเอียดหน้าจอเนี่ยของเขาอยู่ที่ 4K ครับแล้วหลอดไฟด้านหลังที่เขาใช้เนี่ยเป็นแบบ Direct LED คือมีหลอดไฟ LED เนี่ยติดอยู่ที่บริเวณหลังจอครับ สามารถสร้างระดับความสว่างเนี่ยได้สูงถึง 590 นิต สูงกว่าพวกทีวี 4K รุ่นเริ่มต้นทั้งหมดเลย และเขาก็ใช้ชิปประมวลผลตัวเก่งของเขาเลยนะครับ ชื่อว่า Regza Engine 4K ส่วนขอบเขตสีนะครับ ก็ทำได้กว้างเลยนะ อยู่ที่ประมาณ 91% ของมาตรฐานโรงหนัง DCI-P3 ครับ เพราะว่าของเขาเนี่ยมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Wide Color Gamut แปลตรงตัวเลยนะว่า wide เนี่ยแปลว่ากว้างเห็นไหมจะช่วยขยายขอบเขตสีพวก RGB เนี่ยแดงเขียวน้ำเงินเนี่ยให้มันกว้างทัดเทียมกับมาตรฐานโรงหนังมากยิ่งขึ้นครับ ฉะนั้นเนี่ยภาพที่เขาแสดงออกมาได้เนี่ยก็จะมีความสดสว่างนะครับใกล้เคียงกับมาตรฐานโรงหนัง และดีกว่าพวกทีวี 4K รุ่นเริ่มต้นโดยทั่วไปไปขยักใหญ่เลย เขาใช้จอภาพแบบ VA หรือว่า Vertical Alignment นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของ Contrast แล้วก็แนวภาพที่สว่างเปิดโปร่งดูแลสบายตาแบบนี้ครับ สำหรับการดูหนังปกติ ผมแนะนำให้ใช้โหมดภาพอย่าง Cinema หรือว่าโหมดโรงภาพยนตร์นะฮะ ถือว่าจูนแสงสีมาค่อนข้างแม่นยำ เป็นโทนอบอุ่นครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะครับ คือรองรับมาตรฐาน HDR ขั้นท็อปสุดอย่าง Dolby Vision ด้วยเนี่ยมีโลโก้อยู่เลย ผมลองเล่นนะฮะ ซีรีส์เรื่อง Stranger Things บน Netflix ให้ดูเป็น HDR แบบ Dolby Vision นี่แหละ เดี๋ยวผมจะลองสอนปรับภาพดูสักเล็กน้อยนะครับ นี่กด pause ไว้สักฉากหนึ่งที่ใบหน้าของสตีฟแบบนี้ ผมกดไปที่เมนู Picture แล้วเข้าไปปรับที่โหมดภาพ Picture Mode แบบนี้ จะสังเกตได้เลยนะว่าเขาจะมีโหมดภาพของ Dolby Vision เนี่ยให้เลือก 3 แบบด้วยกันนะ อย่างถ้าเราดูห้องสว่างเนี่ยผมแนะนำให้เลือก Dolby Vision Bright แบบนี้นะครับ ภาพมันก็สดสว่างสู้แสง หรือถ้าเราดูในห้องมืด อยากจะได้ภาพนวลๆสบายตา ปรับไปที่ Dolby Vision Dark ได้เห็นไหมเขาเพลาแสงลงมา เราดูในห้องมืดๆเนี่ยก็ถือว่าได้อารมณ์แบบว่าถนอมสายตาด้วยนะครับ และสุดท้ายเนี่ยคือถ้าท่านไหนคิดว่าเฮ้ยโหมดทั้ง2โหมดเนี่ยมันให้ภาพแบบแนวโทนอบอุ่นไปสักนิดนึง อยากจะได้โทนที่มันแบบเย็นสดชื่นสบายตาขึ้นมาหน่อยนะครับนี่ไปที่โหมด Dolby Vision Custom ได้เห็นไหมภาพเนี่ยมันก็จะติดโทนเย็นมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับเรื่องภาพเคลื่อนไหวเขามีฟีเจอร์แทรกเฟรมภาพนะครับเรียกว่า motion enhancement เปรียบเสมือนหยอดน้ำมันจาระบีเข้าไปอ่ะทำให้หนังพวก 24 เฟรมภาพต่อวินาทีเนี่ยมันมีความลื่นขึ้นนะครับเนี่ยถ้าเราเลือกถูกระดับนะอย่าง motion enhancement ผมเลือกระดับฟิล์มนะครับเป็นการปรับแต่งเนี่ยให้หนัง 24 เฟรมภาพต่อวินาทีเนี่ยมันสามารถแสดงออกมาได้ลื่นขึ้น smooth ขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ได้มี ghost นะฮะหรือว่าลื่นเกินจริง จนดูไม่เหมือนกับหนังครับให้ปรับภาพตามที่ผมแนะนำไปนะครับรับรองว่าภาพเนี่ยมันจะดูสวยลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็โดยรวมนะครับเจ้า M50 ตัวนี้ให้สเปคด้านภาพมาถึงนะครับสามารถขับภาพ HDR ออกมาได้อย่างออกรสออกชาติเลย อย่างที่ 2 คือลำโพงเสียงกระหึ่ม M50 ตัวนี้นะครับให้ลำโพงแบบสเตอริโอเนี่ยมีลำโพง 2 ข้างซ้ายขวายิงเสียงลงล่างแบบ down firing ครับกำลังขับรวม 2 ข้างเนี่ยอยู่ที่ 24 วัตต์แต่ความพิเศษของเขาเนี่ยผมพลิกมาให้ดูที่ด้านหลังเลยนี่มีดอกลำโพงวูฟเฟอร์ฝังอยู่ตรงกลางเนี่ยดอกเบลเลอร์เลยกำลังขับตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ 25 วัตต์ครับรวมกัน 2 อย่างอยู่ที่ 49 วัตต์ซึ่งจัดว่าสูงกว่าพวกลำโพงทีวีโดยทั่วไปเนี่ยซึ่งมักให้มาอยู่เพียงแค่ 20 วัตต์เท่านั้นครับคุณภาพเสียงโดยรวมเนี่ยโอเคว่าความใสเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะแต่ระดับความดังกระหึ่มเนี่ยโอ้ใช้ได้เลยอันนี้ต้องขอบคุณนะลำโพงวูฟเฟอร์ที่อุ้มชูเอาไว้ผมลองทดสอบกับหนังเรื่อง Fast and the Furious 5 นะครับเดี๋ยวเอาลองเปิดฉากหนึ่งให้ดูนะครับ แล้วก็ยังรองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับ สามารถซื้อลำโพง soundbar ที่รองรับเนี่ยแล้วก็ต่อผ่าน HDMI ช่อง ARC เนี่ยเข้าไปสู่ลำโพง soundbar ได้ แต่ก็หมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่าด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยมันดู slim บางดีนะครับ แต่ว่าการวางลำโพง soundbar เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสบังตัวทีวี ฉะนั้นวางแผนในการติดตั้งให้ดีนะ และก็ยังรองรับการเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธได้อีกด้วยนะครับ สำหรับข้อ 3 นะครับ คือตัวทีวีเนี่ยทั้งดีไซน์แล้วก็ภาพและเสียงจะถูก fine-tune ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ แน่นอนว่าทีวี Toshiba รุ่นใหม่เนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่สายการผลิตนะครับแบบ Mass Production เขาจะต้องทำการ fine-tune ภาพและเสียงนะครับจากประเทศญี่ปุ่นก่อนที่ Toshiba Laboratory นะครับนี่โดยทีมวิศวกรของเขานั่นแหละ เพื่อรักษา DNA ที่เรียกว่า Toshiba Truth เนี่ยเป็นปรัชญาของเขานะครับในการถ่ายทอดภาพและเสียงของทีวีเนี่ยให้ถูกต้องสมจริงนะครับเหมือนกับคอนเทนต์ต้นฉบับได้มากที่สุดครับ ซึ่งในระยะหลังเนี่ยเราจะเห็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยมักจะใช้วิธีนี้นะครับ คือไปให้ประเทศนะครับที่เขามีต้นทุนในการผลิตเนี่ยที่ถูกกว่านะครับผลิตทีวีให้แต่ถูกครอบด้วยมาตรฐานญี่ปุ่นเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับทำให้ต้นทุนสินค้าของเขาเนี่ยสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ แต่ก็ยังสามารถนะรักษามาตรฐานนะคุณภาพแบบญี่ปุ่นเอาไว้ได้ดีอยู่ด้วยครับ ข้อ 4 มีแอปดูหนังและซีรีส์ให้เพียบเลย ปีนี้เนี่ยเป็นปี 2021 แล้วนะครับ ครั้นที่เรามีทีวีที่ดีเนี่ย แต่เราจะดูหนังกับแผ่น Blu-ray โอเค มันก็ทำได้แหละ แต่มันก็เกิดความยุ่งยากเกิดขึ้นมานะครับ ไหนเราจะต้องซื้อเครื่องเล่น DVD เครื่องเล่น Blu-ray แล้วมานั่งต่อนะครับ แต่ตอนนี้เราสามารถดูพวกหนังแล้วก็ซีรีส์เรื่องโปรดของเราเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับ นี่ M50 เนี่ยมาพร้อมกับระบบบริการ Android เวอร์ชัน9.0 นะครับ มีแอปพลิเคชันใน Google Play Store เนี่ยมาให้เพียบเลยประมาณ 7,000 แอปพลิเคชันครับ คือถ้าเป็นแอปดูหนังหลักๆเนี่ยของแบบฝั่งฮอลลีวูดเลยนะ ให้มาอย่างครบครันเลยนะครับ Netflix YouTube ก็มี HBO Go ก็มี Apple TV แล้วก็รวมถึง Disney Plus Hotstar โอ้นะทีวีบางค่ายเนี่ยยังต้องรอแอปนี้อยู่ แต่ของ Toshiba กดเข้าไปปุ๊บ นี่โลโก้นะครับเฟี้ยวฟ้าวมาเลย ก็สามารถดูหนังอย่าง Iron Man ที่ผมโชว์แผ่นเมื่อกี้เนี่ย สามารถกดดูผ่านแอปนี้ได้เลยครับ ส่วนสายซีรีส์ก็มีแอปไทยอย่าง Line TV นะครับ ส่วนซีรีส์ฝั่งจีนเนี่ยก็จะมี WeTV กับ iQIYI ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store ข้อ 5 เราสามารถค้นหาหนังโปรดได้ด้วยคำสั่งเสียงครับ ถ้าเราจะค้นหาหนังต่างๆเนี่ยปกติเนี่ยเราจะต้องใช้รีโมทคอนโทรลถูกไหมครับ สมมติเราเข้าแอป Netflix เนี่ยเราก็ต้องมานั่งพิมพ์กขคงหรือ A B C D บางทีมันเสียเวลานะครับ แต่ว่า Toshiba เนี่ยเขาก็ให้รีโมทคอนโทรลมา จริงๆเขาก็มีปุ่มลัดนะฮะเข้าสู่แอปต่างๆเนี่ยได้เร็วอยู่แล้ว แต่มันมีทางเลือกที่เร็วกว่านั้นครับ คือปุ่ม Google Assistant ตรงนี้ รองรับคำสั่งเสียงภาษาไทยก็ได้ กดปุ๊บนะครับ พูดลงบนเนี่ยรูไมโครโฟนเนี่ยใกล้ๆตรงนี้นะครับ สั่งงานทีวีให้ค้นหาอะไรเนี่ย มันจะทำให้เลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ เปิด Jurassic World บน Netflix นี่ mix ไทยภาษาอังกฤษนะครับ
โอเค กำลังเปิด Netflix
โอเคจ้าอ่ะมาดูกันมาไหมวุ๊บโอ้ มาแล้วนี่ เห็นไหม Jurassic World นะครับ เขาก็จะดึงหนัง Jurassic World ขึ้นมาแสดงเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการดึงผลนะ พวกหนังคอลเลกชันในเครือ Jurassic เนี่ย ขึ้นมาให้เราเป็น option ทางเลือกในการกดดูได้ด้วยเนี่ย อย่างพวก Jurassic Park ภาคแรกกำเนิดใหม่ไดโนเสาร์แบบนี้ เห็นไหมครับ การสั่งงานด้วยเสียงเนี่ย มันทำให้เราเข้าถึงหนังโปรดได้ง่ายจริงๆครับ มาดูอีกสักคำสั่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมเปิดหนังเรื่อง Iron Man ให้ดูนะครับ ผมจะดูว่าเฮ้ยโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์เนี่ยเขาแสดงหนังเรื่องไหนอีกบ้างอ่ะมาดูกันนะ ค้นหาหนังที่โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์แสดงนำหน่อย นี่เห็นไหมขึ้นมาเต็มเลยนะครับ อย่างแถวบนเนี่ยเขาก็จะดึงหนังจาก Google Play Movies and TV เนี่ยขึ้นมาเห็นไหมเรื่อง Dolittle นะครับ Avengers ต่างๆ Spider-Man เนี่ยที่ไปเป็นแขกรับเชิญเนี่ยเขาก็ยังดึงขึ้นมาโอ้โหนี่ถือว่าคมอยู่นะ แล้วก็พวกแอปใน Netflix เนี่ยโอ้หนังเรื่อง Due Date แบบนี้นะครับโอ้หน้ายังหล่ออยู่เลยไม่มีหนวดด้วยนะครับ เรื่องเชฟโอ้นะฮะก็สามารถไปตามดูกันได้นะครับ เล่า 5 ข้อครบไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูดีไซน์โดยรวมกันบ้างนะครับเนี่ยภาพรวมแบบใหญ่ๆเนี่ยก็เป็นดีไซน์ที่ถือว่ามินิมอลนะ เรียบง่ายไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ถือว่าเป็น Japanese style นะฮะขาตั้งของเขาเนี่ยทำจากโลหะนะครับ เป็นแท่งเหล็กแบบเนี้ยสามารถเสียบเข้าไปซ้ายขวาได้ ส่วนรีโมทคอนโทรลนะครับ กับไฟแสดงสถานะตรงนี้เนี่ยเขาคิดมาแล้วนะ เป็นกิมมิคของเขาเนี่ยถ้าเป็น Toshiba เนี่ยก็จะเป็นวงกลมๆสีๆแบบนี้ครับ ส่วนพอร์ตช่องต่อต่างๆเนี่ยเขาก็คัดตัวหลักๆมาให้อย่างครบครันนะ ทั้งพอร์ตแบบดิจิตอลแล้วก็อนาล็อก รวมถึงการเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบไร้สายก็ทำได้ และมีข้อแนะนำนิดนึงนะครับ ด้วยความที่จอของเขาเนี่ยเป็นจอแบบ VA นะครับ มันจะเก่งที่สุดในมุมมองการรับชมแบบตรงๆ โอ้สีสันเนี่ยถือว่าเอิบอิ่มเลย แล้วก็เปิดโปร่งสบายตาด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมุมมองเฉียงมากๆเนี่ยภาพมันก็อาจจะมีเพลาลงไปบ้างนะครับ ฉะนั้นข้อแนะนำคือพยายามนั่งตรงหรือว่าเฉียงได้ประมาณนึงนะครับ เพื่อรับชมภาพให้ดีที่สุดครับสำหรับราคาเปิดตัวของไซส์ 65 นิ้วนะครับ จะอยู่ที่ 34,990 บาท พร้อมการรับประกัน 3 ปีเต็มครับ และย้ำอีกทีเป็นราคาเปิดตัวนะครับ ส่วนราคาโปรโมชั่นเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างตรงนี้ ส่วนไซส์อื่นเนี่ยราคาผมก็ขึ้นไว้ให้ตามนี้เลย และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิว Toshiba M50 นะครับ เป็นทีวีที่ภาพแล้วก็เสียงเนี่ยก็จัดว่าถึงนะเนี่ยตอบโจทย์สายดูหนังแบบสตรีมมิ่งครับ แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมีให้เราเลือกรับชมมากมายเลย รองรับอนาคตกันไปยาวๆ ถ้าท่านไหนชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ